ชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ เงินประกันรายได้ข้าวเช็คสิทธิ์วันนี้ธกสโอนแล้วไร่ละ 1,000 บาทพศ 2565 ถึงพศ 2566 ดูขั้นตอนการตรวจสอบการเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ต้องทำอย่างไร ดูรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2565 ไร่ละ 1,000 บาท ปี 65 ถึงปี 66 ประกันรายได้ข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบสิทธิ์การจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรปีการผลิต 2565 ถึงพศ 2566 รวมทั้งสิ้น 33 งวด โดยจะโอนเงินผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส การตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐพศ 2565 ผ่านหรือไม่ผ่านดูที่นี่นะครับ การเช็คสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ดังขึ้นจอดังต่อไปนี้นะครับ www.fair.mof.go.th ผ่านไม่ผ่านดูเลยนะครับ และการตรวจสอบสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาท ปี 65 ถึงปี 66 ดูขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ด้วยกัน 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ดังขึ้นหน้าจอนะครับ คลิกไปที่เว็บไซต์ https นะครับ แล้วก็ขีดทับ2นะครับ แล้วก็ช่องโค .inbar นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หลังจากกรอกเลขบัตรประจำตัว 13 หลักแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดเปิดบัญชีจำนวนและโครงการช่วยเหลือที่ได้รับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ดังหน้าจอนะครับธกสเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นี่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับเงินประกันข้าวไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ และขอขอบคุณแหล่งข่าวฐานเศรษฐกิจขอบคุณครับ นี่คือข่าวการเช็คสิทธิ์ผู้ที่ได้รับเงินประกันข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะครับ ข่าวเกษตรกรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่มีสิทธิ์ได้รับด้วยนะครับ
Okay. Yeah.
หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชายพนมก้มส่องกราบสวัสดีครับ